สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ข่าวดีมาอีกแล้วนะคะ โดยพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จะมาบำเพ็ญกุศลถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานเพื่อเป็นพุทธบูชา ในวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ณ วัดปฐมเจดีย์ ราชวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ ข่าวดีมากๆนะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นนะคะ อย่าลืมไปต้อนรับเจ้าคุณพระให้เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ